คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
คิดพอเพียง ปลาปูตากินปลาปูตาแล้วมื้อนี้
เอาเลยมันดีอิ่มก่อน
ที่อิ่มก็
บ้านหลายรอบอยู่ ครับเอาเดี๋ยวครับเนาะ
จวด
โอ้แตกอยู่ครับแตกอยู่ แตกอยู่ด้วยเอาถังเอาไว้เลย
น้ำเลิกๆดิ
น้ำเลิกครับน้ำเลิกยิ้มร้อยน้ำก่อน ครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ ครับ บ้านป้าไว้แต่สิไปกู้เขา ครับกู้เขามาฟาดที่บัดมันสาดแดดแล้ว โอ้ โอ้เสียกระเบื้องเด้อ
ปาดข่าวอักลากเออ
ขาวอักลากครับขาวอักลากสิงเด ฝีมือยิ้มล้วนๆดูครับนี่
ว่านะ
ได้จักตัวถ้าไปเสี่ยงไทายได้บัดนี้เด้อ ปลาปล่อยเดือนเดียวดิครับนี่ เดือนเดียว ครับ
ปลาขาวบ่ครับ
ปลาตะเพียน
ตะเพียน
มันจวดๆเลย ครับมือนึงอันมือนั้นปูกินเบิดคู่ถังนึง อีกนะครับเด้ออีก ได้ยักตัวครับ
3
ไปเสี่ยงไทาย
4 5 6 7 8 9 10 11
12 <laughs>
2
ปลา12ตัวปลากันเป็น8เป็น7
รอบที่สองจะอีกรอบที่สอง
รอบที่สอง
รอบสอง ครับรอบสอง
เอาเลย
เอาเลยครับ
โอ้ยม้วนลิงอิง เออ เสียยิ้มบ้านแหแตกคักแตกแน่
คือเขาครับป่ามันไหล
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้ให้ตัวได้ก็เสียเจ้า
เจ้าที่56
56ออกแล้วออกอีกพี่น้องเอ้ย
56กับ62นะครับ
ค่ะ
ออกจากนั้นมันไหนเห็นบ่ ปล่อยแล้ว
รุดค่ะรุดตัวหนึ่งค่ะ
ตัวนึง
ตัวเดียว
เดี๋ยวปลานิ่มครับ
วันนี้มันลีอยู่กลางๆ
เดี๋ยวที่บ้านเดี๋ยว
ค่ะสำหรับแนวทางค่ะแนวทางวันที่16ค่ะปูเฮารุดมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง FC เฮาค่ะผู้ใดสิไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะค่ะ ลองเบิ่งค่ะ
ผู้บอกตัวใดก่อน
เจดี
เลขท้ายสองตัวคือเก้า
เลขท้าย2ตัว90ค่ะว่า
90
ค่ะ90ค่ะ แล้ววันนี้เนาะปูบอกว่า ไอ้ฉายาของเจดีคือรุ่น19บ่เยี่ยม ค่ะ19ยอดค่ะ อย่าลืมนะคะ
ปลา
นี่เหรอ
ปูให้ออกกันเนาะค่ะ ผู้ใดสิออกก็ออกคนละ90 บาทเด้อค่ะสำหรับสร้างเจดีย์ค่ะ แต่ว่าแตงโมบ่มีเงินให้แตงโมออก10 บาท ค่ะ มีอยู่90ให้จงไป90ค่ะ ค่ะ ผู้ใดสิตูดใส่กันตุ้มใส่กันกับพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ109ก็เป็นตัวเดียวกันเลยค่ะ ค่ะ ยิ้มหวานยามใดแตกม่วนลิงอิงเลยค่ะแหแตกคักแตกแน่ค่ะ
เอาปลานิลมันได้
ผมยิ่งกว่าเดินโตเลย ไทยไปเลย
ไว้แต่ปากปูนี่
ค่ะมื้อนี้ยิ้มจะมาตีเข่าฟาดเข่า อนุรักษ์ประเพณีไทยค่ะ
เต็มแหเลยครับ
ปาดอาญะอาญะ
ไปแล้วครับไม่แล้วอย่ากินจุ่มพุ่งแตกมือนี่
ค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ
หาปลาสุกี้วันกินก่อน
ค่ะ
ป่วยยังบ่ไข้เด้ ต้องกินปลาสดๆตะกันยาวกินกุ้งปูโอกินก่อนกินกบ
มาสด
กินกบ
กุ้งปู สอง
กินกบเศร้าไหม
สาม สี่ห้า
กินต้มกบเศร้าเลย
หกเจ็ด แปด
แล้วกิน
เก้า
ปลานี่
บวก12เป็น21
โอ้
เอาก็ยัง 12ยังคือเก่าอยู่
ย 12คือเก่าค่ะ
12ยังคือเก่าอยู่
12คือเก่าค่ะ กับวันนี้เด้อค่ะ พี่กับน้องอาจจะมาเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ
บรรยากาศอยู่ไฮ่นาครับ
ทงไฮทงหน้ามื้อนี้
สวัสดีครับ จวดจวดครับผม
ไม่ครับไม่ครับ
ลมเย็นดีครับ มันหมอลำได้หมดแล้ว หมอลำอยู่นอนเกาะครับมาผมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงโมสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ ช่วงสายๆหลังจากลงจากหอแล้วเนาะค่ะมื้อนี้เอายิ้มปล่อยปลาอีกแล้วโตหนึ่ง ค่ะ
ไม่ได้ปลานิ่อยู่ครับ
เดี๋ยวสิวันให้
เมื่อวันป่าอยู่นาดอน บ้านนาดอนใกล้ๆครับนอนเกาะ
ค่ะ อากาศร้อนมื้อนี้ค่ะร้อนจัดเลยค่ะ โอ้ยภาพช็อตเด็ดค่ะ ยิ้มหว่านแห
ไม่เอาน้ำปลาแต่โง่
ป่าเมื่อกี้
ไม่เอาน้ำปลา ไม่เอาน้ำปลาแต่โง่ก็เชื่อได้ เป็นไหน
โอ้
เลยครับไม่เอาน้ำปลาบ่
อันนี้มันได้ตัว
ใจ
มาเด้อค่ะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่กินเผาปลาปิ้งปลากับยิ้มกับมาเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ แม่ครู่พา
ไปป้าหยาเยอะ
ค่ะยิ้มแตงโมมื้อนี้เสี่ยเอกก็มาค่ะมื้อนี้ อ่ะสวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ
มาใส่
มานี่ละค่ะ
หน้าปูตา
ค่ะ หน้าปูตาเฮา
มาหาปูแค่อีกแล้ว
ค่ะ
ครับมาหาปูแค่อีกแล้วครับมื้อนี้ ปูตาเขาเหรอครับ
ตายก่อน แก้ว
ถ่ายทอดสดปิ้งปลา
เดี๋ยว
นางน้อยมีกี่ตัว
จ้ะ
ได้หาปลาคักแท้
จ้ะ
โอ้มาหน้าอีกแล้วมากินข้าว เข้า ทงมากินข้าวทง เพิ่นมาเกี่ยวเขาได้มากินข้าวทง เพิ่นมีปลามา นอนนอนแตงโม
ค่ะ
แตงโม ส่ง
แตงโมเก็บภาพไปก่อน
แกแล้วมันจะได้ก็ออกดอก
ค่ะเบิ่งแม่นางน้อยเฮาเนาะค่ะ ปิ้งปลาไปเรื่อยๆค่ะ
ของดีอยู่มือ กว่าจะรู้ว่าทองหลุดหล่น
วันนี้นางน้อยสวยค่ะ ปิ้งปลา
ย่านมันใหม่
มือนี้อายรู้เหตุและผล กว่าจะคนคบคนคือเจ้า วันที่เสียเจ้าแล้วบ่มีวี่แววกลับคืนมองเก่า น้องเอ๋ยอายเมื่อคำสิเว้า
ควรใส่ควรได้บัดที่นี่เห็นบ่
อยากให้ตัวเจ้า คืนมาได้อีกบ่
ทีมเจ้าบ่ใหญ่มาก
อายขอโทษทีบ่อยากหนีชีวิตต่อไป
มันหอม
ขอให้เจ้า
อันนี้แก้วกาแฟผู้ใดของ
นั้นให้
ข่อยของข่อย
อภัย
เอาใส่เบียร์บ่เปลี่ยนเป็นเบียร์
คนสัวคืออาย สิก้มหน้ารับกรร
โอ้ยให้ข้อยกินว่ะข้อยบ่อยาก
บ่อยาก
ม
เออบ่
กลับมาได้บ่
บ่จะแก้วละ
ขอให้อภัยอายเถิดงามคำต่อไปนี้อายบ่ให้ชอกช้ำก้มหน้ารับกรรมการกระทำที่ก่อ
มันสายแล้วอายบอกขอบรรยายเรื่องเก่าข่าวหลัง แต่มือนี้ชีวิตเราพัง
เขาบอกเกณฑ์เลยเพราะเขามาเลย
น้องเหมือดความหวังจังได้ย่างจากนี้
กินได้ก็ได้แล้วป่า
อิ่มแล้วพอแล้ว
ปู่ตามันหลาย
ขอให้อายพบคนที่ดี อย่ามัวเสียใจเถอะพี่ ขอให้โชคดีกับรักครั้งใหม
ขัน่เจ้า
แบบนี้แล้วมันห่อนเด้อแตงโมนานมาก
สิไป ทิมอายแล้วนอชาตินี้หาผู้หญิงที่จะแสนดี
ค่ะเก็บ
อายมามือนี้จังหูว่ามีค่า
ภาพให้ FC เฮาได้รับชมรับฟังบรรยากาศเนาะค่ะ ชิลๆ
เมื่อเสียเจ้าแล้วมักคนสัวให้มันตาย
แก่ปู
แค่ปู
คือหมาเมื่อยามเขาอยู่มันบ่เห็นค่า
แค่ มันเป็นปูแค่ค่ะ
โอ้ยสมน้ำหน้าบ่อยากว่ามึงดี
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทาง คิดเสียว่าบาปเก่าหนหลัง ให้มาร่วมทางแล้วยังจากนี้
แม่เบิ่ง
คงเป็นเวรกรรมที่อายกระทำ
สวัสดีค่ะสวัสดีกันหลายๆรอบเนาะค่ะ เพราะว่ามีหลายช็อตหลาย
น้องย่ำยี
ค่ะ
แต่ต่อจากวันนี
น่านนี่นะ น่าน
โอ้ นาคน้อยค่ะ
ไม่มีน้องเดินร่วม
แต่มันหมุน
ได้สองอัน
ได้สองอัน
คนคือเจ้าแม่นย่างจนตายบ่พอจักเทือแต่สิ่งที่มันเหลือ
ค่ะผู้ใด บ่ได้รับชมรับฟังคลิปนี้จะพลาดช็อตเด็ดๆค่ะ
ความ จำ ความดีของเจ้า อายยอมก้มหน้า
เรียกมาแล้วเลย
เรียกว่าเลี้ยวบนมือว่าเลี้ยวเจ้าสิเรียก
รับกรรมที่ทำคงบ่เห็นหน้าเขา
เรียกบ่นี่สิเรียกซอย
นะมันคือว่า
บักคน
เราต้องไปเอา
ไปบ่
สัวคือเฮา
นี่มันมีข้าวเจ้า
ต้องมานั่งเศร้า รู้ตนเจ้า
สมมติว่านั้นเฮาก็เบียงออกเสียเนาะ
ของ
เมียนเวียงกิน
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลัง
ได้แล้วพอแล้ว พอแล้วเอาละซ้ำนี่ล่ะได้แล้ว
ให้มารวมทางแล้วย่างจากนี้
เรียกรถหน้า
อายเสียดายเด
ฟาดลง้คะแนนแล้ว
คนสัวๆว่ามีแนว
บ่เลี้ยวไอ้เหี้ย
เอาซุ่มนั้นมาสะก่อนจะเฝ้ากวดได้
ดี สมควรแล้ว ละเขา
ก็
มันทาย
จังนี้
หมายมันยันเข้าปน
แล้ว
มาหอดมือนี้จังหู
กันมัน
อันนี้ข้าวเหนียวได้เงียบมาทั้งนี้
ว่ามี ค่า
ก็หมายนั่นคนเรียกขั้นละ
เรียกขึ้นเร็ว
โอ้ยหัว
โอ้ได้บ่ได้
ย่า ย่ามันเชีย
อ้าวยิ้มได้มัดหนึงแล้วค่ะ
คนคือเจ้าแม่นย่างจนตายบ่พอจักเทื่อแต่สิ่งที่ มันเหลือ
ต่อแต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลัง
ขอจำ ความดีของเจ้า อายยอมก้มหน้า รับกรรมที่ทำคงบ่เห็นหน้าเขา
ให้มาร่วมทางแล้วย่างจากนี
บัก สัว้คือเฮา
อายเสียดายเด้
นั่งเศร้าเหลือตนเจ้า
คนสัวๆบ่มีแนวดีสมควรแล้วละเขาจังนี้มาออดมือนี้จัง
ของ
โอ้ยเสียงคอยบ่ไป
ว่า มี ค่า
ไอ้เสียดายเด้คนสัวสัวบ่มีแนวดี
ที่แล้วว่าบ่
สมควรแล้วละเขาจังนี้มาฮอดมือนี้จังหัวมีค่
ใช่แล้ว
ค่ะ
า กับบรรยากาศเนาะครับเนาะ
เด้ไปค้นมาแบบพูน ขั้นพุ่น
นี่เขามีสำรองหรอกกระสอบนึงนะกระสอบเขา
ครับ
ค่ะ
ไปได้ครับวันนี้ไปได้ดิ
กระสอบนึงหลัง
ไปได้ดิ
อ้าวหนึ่งสองสาม
ยังไงสองครับ เออ
ให้มันได้พ่อสอบหนึ่งนะ
ได้อยู่สองสอง
ต่อแต่นี้
อีกนะครับเนี่ย
จะไม่มีน้องเดินร่วมทางคิดเสียว่าบาปเก่าหนหลัง ให้มารวมทางแล้วย่างจาก
ค่าย
ใครไปทางนั้น
คนสัวสัวบ่มีแนวดี สมควรแล้วและเขาจังนี้ มาวัดเมื่อนี้จังหัวมี ค่า ครับ เพลงดังเพลงฮิตนะครับเด้อ
ครับ ยิ้มบ่ได้เมื่อยยันตีเขาเด้อค่ะ
ไม่ลองเพียง
ยายลอง
พี่หนักหน่อยหนักหน่อยมาคนมาเดียวครับ
เอามันค่ายเนาะอยู่ใต้ร่มมันค่ายเด้
เอาได้สองมัดแล้วได้สองมัดแล้ว เจ้าเจ้า
ครับอีกแล้วครับนี่
วู
ไปแล้วครับคุณอาโอ
โอ้
้
ยัง้ไงอะ มีไฟอยู่ตัวนี้ฟาดไปไกลพวง
ใส่เอาไป
นางน้อยว่ายิ้มมีไฟอยู่
ครับบรรยากาศตรงไฮตรงหน้านะครับเนาะ
คนกินบ่ได้ก็ไก่กินจ้ะ
ได้
เห็นบ่เต้
ผมมาเบิดแล้ว
เอามาหมดล่ะ
ครับ
นี่เท่านี้ติ มันหมดแล้วว่าซั่นเต้
ครับไปอีกแล้วครับไปแล้ว
หมดแล้วว่าซั่น
ไปที่อบ ไปที่อบไก่
หมดแล้วว่าซั่น ทางใต้คุณก็เอามาแล้วบ่
เอามาแล้ว ผมหมดมาแล้ว
ว่าเนี่ย
ผู้ให้กี่วัน
กินอ้ายนี่นะเหมือนสัญญาผูกพัน
9 0
มื้อนี้บ่เยี่ยม
ไม่ลืมคืนวัน
แอน
เอาจัดพี่น้องจัด
เสียงไปกันส่งมา
ปุ๊บ
จวดจวดพี่น้องจวด
คิดฮอดคิดฮอดอ้ายว่านาง
ไปแล้วครับ
คือเป็นไรต่างเสียงพินปวดใจ อยากเห็นเด้อยากเห็นหน้าคนไกล เจ้าจากแดนไพรเมื่อใดเจ้าจะมา ฝนตกลงมาปล่อยปล่อยเสียงเขียดจะนาน้อยห้องอ้อยอ้อยอยู่ทุ่งนา ปานใดเด้น้องสิมาพาปา
ไปอีกแล้วครับ
เจ้าจำสัญญาผู้คอยถ่าอยู่หมองเก่า
พินอายดังมีมนต์ขลังเมื่อน้องได้ฟังได้คิดฮอดบ้านนาอีกบ่โดนสิกลับมาผาป่า อายเอ้ยน้องบ่ลืมสัญญา มางานผาป่าด้วยวาจาผูกพัน
รักมันอย่าลืมวันสัญญา ไอ้ดีพินทาให้น้องกลับมาหมองเก่า
เฮ้ย
หูบ่นอไอ้ที่ทำได้ตั้งเจ้า เสียงพินอายขันเจ้าบ่มาเห็นเงา
มือนี่ป่วยเสกตัวได้เสก
อยากเห็นเด้อยากเห็นหน้าแฟนเก่า
56 ก็ยังกับ
คอยทุกค่ำเช้ามัน
56
6กับ 90
ลืมข้าวบ่ลง
ไปอีกแล้วครับโอ้
ขอให้น้ องจะกลับมาหาเมื่อวันพาฟ้าให้สัญญาด้วยใจ อายเอ้ยแม่นน้องอยู่แดนไกลคิดฮอดเด้เสียงพินแคนแดนไกลน้องยังจำได้เสียงพี่ชาย
นะครับ เสียงกล้องมาดิ เอาเลย
ที่น้องได้ยิน เป็นศิลปิน
มาอีกหนึ่งช็อตค่ะ
ไปหนึ่งสองสามเสียงได้งานตัวกัน
สวัสดีครับ บ้านเขา
บ้านเขา
ซีดเนี่ยมันเด่นมันเด่น ค่ะ สลัดก่อนสลัดก่อนเอกเออ
เอาเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ย
โอ้เอกฟาดเขาจะเสื้อขาด
ครับ บรรยากาศตรงไฮตรงหน้า
ไอ้แม่น
ครับ ฟังเพลง
เป็นหยังคือมานั่งดีดพิณอยู่นี่ คือว่าไปแห่นำกัน
ก็อ้ายบ่มีคู่เนาะ
ไอ้หญิงนี่เด้คู่อ้าย
เอ้าแล้วผู้นี้ล่ะ
คนไหน คนนี้บ่ บ่แม่นผู้ฉันเป็นเพื่อนสาวกันเธอเข้าใจผิดแล้วผู้ฉันมานำกันซื่อๆหญิง แฟนเธอบอก
กำลังมัน
แม่น
อุ้ยตาฮักตาฮักฉันบ่ปล่อยให้เธอดอกหญิง
เอ้ย
ที่น้องได้ยิน เป็นศิลปินพินแคนที่บ้านนา ขอฝาก
มือกล่องมาเบิ่งเลยครับ
ผสมน้ำตา หูบ่น้ออายที่ทำคอยทา จากไปดนเจ้าอย่าลืมภาพา อายดีพินจะรอวันเธอมาเสียงพินคือสัญญาให้กลับมาหา
บ้านเฮา
นี่ไงอยู่ข้างเสาอันดำๆว่างอยู่กับสไลด์
เอานี่บอกบังปรับเสียง ไปอหย่างนี้ มือไปซูดสิ
จะเป็นก็เมื่อย
เจ็บไหลเด้อหัวใจอาย คือคนสิ้นความหมาย
โอ้อันนี้
หัวใจอายโอ้ยลา
ครับผมเอาแต่ส่วนนี้หมดแล้วพอกัน
ลอย
ถ้าเราเลือกแค่นั้น
สิ้นความหวังการรอคอย เก็บกำมาเธอหน่อย ขอแค่คอยนั่นบ่ถึง หวังสู่งานเพื่อเจ้าคิดว่าสิสมหวัง
บรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC
ความผักพังแย่ลง
กำลังครึมครับพี่น้อง
อายนั่งงง
อากาศกำลังดียิ้มเจ้ายิ้ม
จนหลงเสื
ครับฟังไอ้นี่เข้าไปน้ำ
อ
ได้นี่ไปนำ
เจ็บใจนะ
ครับมีคนสวนผลบุกปุ๋ยครับพุ่น
เขานี้ต้องได้เป็นดีกรี ชายคนนี้
ใช่คนนี้สิ้นทุกอย่าง
สิ้นทุกอย่าง
สู่เพื่อนางกระโด
สู่เพื่อนาง กระโด บัดมาพอ จอแต่งงาน เอ้ยเด้อโ
ขอบคุณพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์นำกันด้วยครับพี่น้อง
อันนี้ได้ป่ะนี่
FC ครับ
อ้ โอ้โอ้
หายเอาเด้อ
คนให้
นี่นา
อันนี้ว่าแม่นข้าวเหนียวตีนางน้อย อันนี้เหนียวกว่านี่เหนียวตีน้อยเนาะ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
เก็บความเหงามานั่งเศร้าเฝ้าไว้จักว่าเป็นแนวใดมือนี้บ่เป็นตาอยู่
มาเปลี่ยนตาอยู่
หวังจะเก็บเงินทองกลับมาเพื่อเขาวิวากับผู้สาวแก้มนวล มือนี้ต้องมาทบทวนอดีตมันหวนเมื่อวันผ่าน
เขาไม่ได้กินน้อยๆก็แซ่บดิ เขาได้กินก้อนบานก้อนเมืองเพิ่นล่ะ
เหลียวเห็นหน้าคือคุณหูคุณตา
ยินมาแม่ครู่ เขาได้กินเขาไม่ก้อนบานก้อนเมืองเพิ่น
ชายคนนั้นเอานี้ แม่นเป็นหยังอายจังเป็นจังซี่คือเจ้าทุกหลายไอเฮ็ดอายให้นางเจ้าเงาอ้อยหยุดสะเด้อความเมามันซอยหยังบ่มีได้
เดี๋ยวเยี่ยมจะไปสีเลยครับนี่
บ่ได้จังใดอ้ายสิขอจากแก้ว
ขอสักแก้ว
แม้นอ้ายกินเมาแล้วสิได้ลืมทุกอย่าง